สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญปลอดโรค บรมครูปู่ฤาษี หลวงพ่อเมี้ยน วัดโพธิ์กบเจาค่ะ ในคลิปนี้นะคะ องค์พระจะเป็นเนื้อทองแดงนะคะ ทองแดงรมดำสภาพสวยสมบูรณ์ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญสิบบาท จะเห็นว่าองค์พระมีความสูงกว่าเหรียญสิบบาทไปสองเท่าค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป อิ่มแจ้งราคา ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์ และ เฟซบุ๊ค พระเครื่องสามารถทัก เมสเซนเจอร์ ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ